นั่นอันอันประธานกองทุนที่เราเสียไปมาเห็นโอ้ความลำบากเราเลยผลักดันขึ้นมาสร้าง ความเจริญรุ่งเรืองให้ไทบ้านนำ ขออนุญาต ตรงนี้เป็นความเชื่อของเอ่อโบโบราณที่พ่ออันพ่อแม่พี่น้องกันชาวดอนหันเนาะครับ ที่ เพิ่นตัดหนามโพทางไว้
ครับ
ตัดหนามโพทางไว้ ว่าที่บ่อยากให้มีคนตายคนหยังขึ้นมาอีก อันนี้เป็นความเชื่อของโบราณนะครับ ที่มาเผามาหยังอยู่ปราสาท
ครับ
นี่นะครับ ก็เลย หลังจากเสร็จเสร็จพิธีเผาแล้ว
บ้านของเรานี่มันมีอยู่ สองร้อยสิบเก้า หลังคาเรือนครับ ประชากรสองร้อยโอ้เก้าร้อย เก้าร้อยเอ่อหกสิบเจ็ดคนครับ
เก้าร้อย โอ้ เกือบ เกือบพัน
เก้าร้อยหกสิบเจ็ดคนครับประชากรครับ
เกือบพันคนเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ แล้วเดือนหนึ่งนี่มีสถิติการเสียชีวิตนี่จัก
เดือน
เดือ เท่าใดครับ
เดือนหนึ่งนี่สถิติการเสียชีวิตนี่สามศพหรือสี่ศพ ครับผม
ต่อ ต่อเดือนบ่ครับ
ครับต่อเดือนครับ
แล้วลำบากบ่ครับยามไปเผาแต่ละเทื่อนั่น
หน้าแล้งหน้าแล้งก็ถือว่ายังพอเอ่อทุเลาครับ แต่ว่าหน้าฝนครับ หน้าฝนนี่ไปบ่ได้เลยครับ
อ๋อ
ลำบากมากครับหน้าฝน เพราะว่าบางที่ห้างศพนี่ ถือช่วงใดพายุเข้า ได้เอาไปขอเช่าเมรุข้างนอกบ้านข้างเคียงเพิ่นเผาครับศพละห้าร้อยครับ
อ๋อ โอ้ ต้องนำศพนี่ไปเผาบ้านอื่นแม่นบ่ครับ
แม่นครับ เพราะว่ารถก็เข้าบ่ได้ครับอยู่ในตรงที่ป่าช้า
ลำลำ ลำบากหลายแม่นบ่ครับ
ลำลำบากหลายครับ
สี่แปดสี่
ครับ แล้ว แล้ว อั่น บ่เคยมี อั่น เมรุเผาศพเลยบ่ครับที่ผ่านมา
ยังบ่เคยมีจักเทื่อ
ครับ แล้วลองเว้าให้ฟังแหน่ครับว่าพื้น พื้นที่ดินตรงนี้นี่ ที่มาที่ไปจั่งใดครับผม
ที่มานี่คือโยมเพิ่นมีศรัทธาบริจาคนะ เพราะว่าวัดเรายังบ่ทันมีเมรุเผาศพ
ครับ
เพิ่นก็เลยบริจาคให้
บัดนี้ อั่น ตอนนี้นี่งบก่อสร้างประมาณเท่าใดครับ ที่ว่า อั่น เพิ่นประมาณการ
ห้าแสน
ครับ แล้วตอนนี้คือหยุดก่อสร้างครับผม
บ่มีงบเดะ บ่มีงบประมาณ
หยุด หยุดหยุดมา หยุดมาโดนยังครับ
หยุดมาได้เดือนแล้วมั้ง เดือนแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
จ้ะ อยากฝากถึงญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายล่ะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพช่วยสร้างเมรุที่จำเป็นที่สุดสำหรับ อ่า ญาติโยม ก็ขอฝากให้แล้วแต่กำลังศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างเมรุนำกัน อ่า ณ วัดเทพธิดาราม อ่า บ้านดอนหัน ตำบลหัวนา อำเภอเมือง หนองบัวลำภู